ສະບາຍດີກັບຂ້າພະເຈົ້າ Dan Channel เนาะช่อง Dan Channel
และส่วนข้าพเจ้าสันไซ SUMBLACK สตูดิโอ
นี่พวกเขากำลังมาเฮ็ดคอนเทนต์เรื่องการไปสัมภาษณ์ตัวละครนักแสดงเนาะที่โบสถ์นาคำเฮาแล้วจะเป็นจังได
ไปติดตามพร้อมๆกันเลยทุกคน
จัดไปฟุ้ง
ด้วยเหตุนี้แหละ เด็กผู้บริสุทธิ์จะเป็นที่เอิ้นว่าพระบุตรของพระเจ้า
ข้าน้อยเป็นทาส
โอ้ มารีอ้ายดีใจที่สุด ที่ได้รับเอาน้องมาบวรบัตตามคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า
เป็นใหญ่และจะทรงเอิ้นว่าพระบุตรองค์สูงสุด องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงประทานพระที่นั่งของกษัตริย์ดาวิดผู้เป็นบรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่าน และท่านจะเสวยราชย์คุ้มครองเชื้อสายยาโคบสืบๆไป และแผ่นดินโลกจะบ่สิ้นสุด
โอ้ นี่ก็ตรงกับคำที่เพิ่นกล่าวไปหั่นแหละว่าให้ถวายชื่อแด่เพิ่นว่า เยซูเจ้าคือกัน
เอ๊ะ นี่แม่นการอัศจรรย์แท้ๆเนาะอ้าย
แม่นแล้วน้อง เอาล่ะอ้ายคิดว่า พวกเราฮีบไปบ่อนเฮ็ดเวียกกันเถาะเดี๋ยวพวกช่างไม้รอท่าเฮาได้หั่นไปไป
หน้าแดงหยุดซ้ายหันขอประกาศขอประกาศให้พ่อแม่พี่น้องทุกครอบครัวบริเวณนี้ทราบดังนี้ มีดำรับไก่ซาโอคุโตแจ้งมาถึงประชากรทั่วหน้าว่าให้ทุกคนทุกครอบครัวจงเดินทางไปขึ้นทะเบียนสมโนครัวอยู่บ้านเกิดและเมืองนอนของตนถ้าภัยพาพื้นเมื่อกอบพบจะถูกลงโทษตามกฎหมายเส้นและประทับตาไก่ซาโอคุโต วางเงินซื้อยัง
โยเซฟ
นางเด้
มารี
ไปไป
หลังจากนั้นทั้งสองก็ออกจากບ່ອນຈົດທະບຽນຍ່າງຊອກຫາບ່ອນພັກໃນໂຮງແຮມຕ່າງໆໃນພັກອາໄສ ເພາະເຂົາເຈົ້າເຫຼົ່ານັ້ນກໍມາຈົດທະບຽນເໝືອນກັນ
ป้าป้าโรงแรมของป้ามีห้องว่างบ่
ລູກ ຂໍໂທດເດີ້ຫຼານເອີຍ ໂຮງແຮມຂອງປ້າເຕັມໝົດແລ້ວ ໄປໂຮງແຮມອື່ນໄປ
เจ้าเจ้า
ໃນແຖບນັ້ນມີພວກລ້ຽງແກະທີ່ນອນເຝົ້າຝູງແກະຂອງເຂົາຢູ່ທີ່ທົ່ງນາໃນເວລາກາງຄືນ ກອງທັບສະຫວັນໝູ່ໃຫຍ່ມາຢູ່ກັບເທວະດາຕົນນັ້ນຮ່ວມກັນສັນລະເສີນພະເຈົ້າວ່າ พระรัศมีจงมีแด่พระเจ้าในสวรรค์ที่สูงสุดและที่แผ่นดินโลกจงมี
เป็นแนวใดนะมื้อนี้
นี่เฮาได้ยินว่าเพิ่นคงจะอยู่ในห้างหญ้าคงจะบ่อยู่ในเรือนหรือโรงแรมดอก คงจะอยู่กลางทุ่งนานี่แม่นบ่เสี่ยว
เสี่ยวๆ ในคอกสัตว์เก่าหั้นคือมีแสงสว่าง จักมีคนอยู่ เข้าไปเบิ่งดูเสี่ยว
มีไผอยู่ข้างในบ่มีคนอยู่บ่
พวกท่านเป็นไผมาแต่ไสคือมาดึกดื่นแท้
พวกเฮาแม่นพวกเลี้ยงแกะอยู่ตามแถบทุ่งนานี่แหละ พวกเฮามาซอกตามหาพระกุมารที่ทรงบังเกิดในวันนี้
ท่านท่านฮู้บ่ว่ามีเด็กน้อยเกิดใหม่ในวันนี้อยู่ไส
พวกท่านฮู้ได้จั่งใด
มีเทวดาบอกพวกเราตอนหัวค่ำวานมาเด้
โอ้ พระกุมารที่พวกท่านตามหาอยู่ที่นี่แล้ว เชิญท่านเข้ามา
โยเซฟและมีมา
พวกผู้เลี้ยงแกะ
แล้วมารีกับโยเซฟก็สนทนากันถึงการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงกระทำต่อเขาทั้งสองและยังบอกข่าวนี้ให้แม่นกระทั่ง
เปี่ยมฮักจนเต็มล้นผู้คนอยู่ในใจด้วยความห่วงใยพระคุณและเมตตา
มีผู้อัศจรรย์องค์หนึ่งเกิดมาเพื่อเป็นจอมกษัตริย์ ด้วยเหตุนี้พวกนักดาราศาสตร์จึงซอกหาสิ่งของที่มีค่าและมีความหมาย เพื่อจะนำไปถวายแด่พระกุมารที่ได้ทรงบังเกิดมานั้น เมื่อได้ที่ปรารถนาแล้วก็พากันออกเดินทาง ซึ่งมีดาวอัศจรรย์ดวงนั้นนำทางไปตลอดเวลา
ดี ดีหลายดีหลาย บ้านเมืองเฮาสงบสุข ประชาชนอยู่สร้างสร้างสาพัฒนาทำมาหากินอย่างสบาย
แม่นแล้วฝ่าบาท
โดยพระบารมีของพระองค์ประชาชนทั้งหลายจึงอยู่สร้างทำมาหากินแบบสบายสบายพระเจ้าค่ะ
เรื่องการเสียสวยดิเป็นยังไง
ยังดำเนินไปด้วยดีพระเจ้าค่ะ
ดี ดีหลายดีหลาย
เชิญเสวยหมากไม้ค่ะพระบาท
นักดาราศาสตร์เข้าเฝ้ากษัตริย์
ถวายบังคมฝ่าบาทขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ตามสบายบ่ฮู้ว่าพวกท่านเดินทางมา
ดาวประหลาดดวงหนึ่งที่ปรากฏขึ้นเทิงท้องฟ้าดาวนั้นบอกให้พวกข้าบาทรู้ว่าจะมีพระกุมารองค์หนึ่งเกิดมาและจะเป็นกษัตริย์องค์ยิ่งใหญ่พระเจ้าค่ะ
ฮะกุมารกษัตริย์องค์ใหญ่เอ๊ะเป็นไปได้ยังไงเรื่องนี้เกิดขึ้นโดนแล้วอ่ะ
เกิดขึ้นแล้วข้าพระบาท
ชื่อใจค่อยหลาย
เชิญเสวยพระเจ้าค่ะ
ว้าค่อยบ่กินอย่างตอนนี้เพราะค่อยอิ่มแล้ว <laughs> ทหาร
พระเจ้าค่ะ
ไปบอกนักดาราศาสตร์มาเข้าเฝ้าเฮาเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ให้บังคมฝ่าบาทขอบพระทัยพระเจ้าค่ะ
ผู้ใดยากจนฝ่ายจิตวิญญาณก็เป็นสุขเพราะว่าผู้ใดมีใจกรุณาก็เป็นสุขเพราะว่าผู้นั้นจะได้รับพระกรุณาต่อผู้ใดมีใจบริสุทธิ์ก็เป็นสุขเพราะว่าผู้นั้นจะได้เห็นพระเจ้าผู้ใดสร้างความสงบสุขก็เป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าเชิญผู้นั้นว่าเป็นบุตรผู้ใดชื่อข่มเหงเพราะเห็นแก่ความชอบธรรมก็เป็นสุข
ซอยแดงซอยแดง
โอ้ยไม่ไผ่มานะโอ้ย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 ลิงนะลิงนะลิงนะ
เจ้าอยากให้เฮาซอยเจ้าแนวใด
ข้าน้อยอยากเห็นหุงโปรดพระองค์ช่วยเมตตาข้าน้อยได้ถอน
จงเป็นไปตามความเชื่อและคำขอของเจ้าเถิด
โอ้อัศจรรย์เลยเด้คนตาบอด
ข้าน้อยเห็นแล้วข้าน้อยเห็นแล้วขอบคุณพระองค์ข้าน้อยเห็นแล้ว
อัศจรรย์หลายอัศจรรย์หลาย
ท่านเอ้ยหมดแล้วก็ได้มีลูกชายคนเดียวเราป่วยคราวเดียวก็ตายซ้ำข้าน้อยเอาข้าวป้อนให้เราสองสามคำเราแข็งออกออกคอทบแนบบ่หายใจเลย ช่วยแม่ท่านเอ้ยท่านช่วยได้บ่
เป็นหยังท่านจึงเว้าช่วย
โอ้ยลูกบ่ได้ฟื้นแล้ว
ถ้าพวกเจ้าบ่กลับใจและกลายเป็นเหมือนเด็กเหล่านี้ พวกเจ้าจะเข้าไปในราชาแผ่นดินของพระเจ้าบ่ได้จักเทื่อ
อ่ะ
มาคนแรกเลยนี่
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่เลยนี่
คนแรกเลย
ฮัลโหล
สัมภาษณ์ได้เนาะเจ้านี่นามชื่อมาอย่างเนาะ
เอ่อนำซื้อมาบุญทวีเนาะซื้อรินสนุมยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนเด้อ
แม่นแสดงเป็นตัวละคร
อ่าแสดงเป็นคนตาบอดเนาะ
อ๋อตาบอดแบบไหนเนาะท่าทางให้เบิ่งหน่อย
อ่าตาบอดแบบพระเยซูสวยแด่สวยขน้อยแด่สวยแด่
อ๋อแบบนี้เนาะ
แม่ล่ะ
โอเคแล้วเขาก็ต้องไปเบิ่งติดตามเบิ่งคนอื่นนำเนาะไปเขา
ไปไปต่อไปต่อ
ไปไปต่ออีก
นี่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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
แล้ว
เร็วเร็ว
รัดคนเลย
พี่พี่พี่เนาะทางนี้ทางนี้เนาะทางนี้เนาะเดินสัมภาษณ์เนาะ
ขอสัมภาษณ์ก็ค่อยไป
เราจะสัมภาษณ์กันเนาะโยเซฟโยเซฟมานี่เลยโยเซฟของเขาอ๋อมีน้ำซื้อไปอย่างเนาะ
ซื้อว่าซื้อมาตามเนอะ
ตามเออเดี๋ยวเขาเห็นอยู่อ่ะทำอีกก่อนถามกันเห็นอยู่อ่ะอ๋อตามมาเปลี่ยนตัวละครอย่างเนาะ
เป็นโยเซฟเนอะ
โยเซฟโอเคเฮ็ดท่าทางโยเซฟไปเบิ่งแน่
มาลีไอดีใจที่สุดที่ได้รับน้องมาบลาบา
โอเคผ่านผ่านเนาะผ่านนะ
คนต่อไป
คนต่อไปนะไปพี่พี่มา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 โลโลโอ้ทหารของพวกเขาเนาะมีน้ำซื้อไปอย่างเนาะเนี่ยทหารทหาร
อลินอลิน
อะไรเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนได้แล้วเนาะเฮ็ดท่าทางทหารในเบิ่งเนี่ย
อ๋อแบบเราต้องเขาต้องมีขี่ม้าในหนึ่งเราต้องขี่ม้าในหนึ่ง
ตึ๊ดตึ๊ดเอาขี่ม้าขี่ม้าด้วยเนาะไปไปเขาอ่าซันแบกเนาะซันซันแบก
ตอนนี้สนใจเขาจะแบก
โอเคสนใจเนาะ
คนเต็ม
คนเต็มอีกคนมา
นี่นี่นี่กษัตริย์เฮากษัตริย์เฮาก
ษัตริย์กษัตริย์ใส่ใส่ใส่กษัตริย์กษัตริย์โอ้มีน้ำซื้อมาอย่างเนาะท่าน
โอ้กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่
ว้า
เสียงหัวเป็นเอกลักษณ์นะ
เอกลักษณ์อีดอยนี่มี โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องมีสื่ออย่างไรน้อง
นิตะ
แสดงบท
โอ้ยอย่าว้าว
แสดงบทอย่างนั้น
เป็นรุ่นบุกเบิก แสดงบทอืมเจ้าของแฮม
เจ้าของแฮมอีก
ป้า
เดี๋ยว
อุ้ยอย่าว่า
เดี๋ยวเป็นแม่ป้าเจ้าของแฮมตอนน้องรู้สึกว่ามีกินป้าสิโอเค
ขอบใจ
เฮากะต่อไปติดตามเบิ่งแต่ละคนเนาะสนี้ขอมอบหมายให้สันไซเลยเนาะ
โอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่ในข่าวของ SUMBLACK เนาะได้เป็นข่าวของ Dan Channel เนาะตอนนี้เราจะพาเข้าไปลึกๆเลยว่าทุกคนเป็นจังไดอ่าทุกคนทางช่อง Dan Channel อยากจะสัมภาษณ์แน่เนาะความรู้สึกในการแสดงแนะนำตัวในพร้อมเด้อ
เจ้าข้าพเจ้าเองก็ชื่อว่าไซพรเนาะสำหรับมื้อนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นในการแสดงบทบาทละครนี้เนาะก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นหลายเพราะว่าบ่เคยแสดงแบบนี้มาก่อนนะเป็นละครเวทีอีกเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นอีหลีเพราะว่าแบบเป็นบทบาททำอิฐของตัวเองที่ได้แสดงเป็นโหราจารย์เนาะ
โอ้มีแต่บทเด็ดๆเลยอ่ะ
แล้วชื่อตัวจริงมีน้ำชื่อว่าอย่างไงเนาะ
ชื่อตัวจริงบ่
ตัวจริงอะ
ชื่อชื่อไซพรน่ะเนาะชื่อตัวจริงเลย
ไซพรอันนี้มันเขาปลอมหรือเขาแท้เนี่ย
อันนี้เขาเขาที่ได้รับการตกแต่งมาโดยเอ่อสร้างแต่งหน้าของเราเนาะที่อัจฉริยะเนาะ
โอเคกะขอบใจหลายๆเนาะที่มาได้ถม
เจ้าเจ้าขอบใจขอบใจเช่นกัน
แล้วเราก็จะไปเบิ่งคนอื่นนำเนาะ
เจ้าเจ้า
ทุกคนสนสนใจบางคนเปลี่ยนเครื่องบางคน
แกงนางฟ้าเนาะแกงนางฟ้า
แกงนางฟ้าอ่าแนะนำกล้องแน่
แกงนางฟ้าเขาก็จะไปสัมภาษณ์อ่ะพระเยซูนะ
โอ้
สัมภาษณ์พระเยซูพระเยซู
ก็แนะนำตัวหน่อยเด้อว่าแสดงเป็นหยังชื่ออย่างไรเนาะ
น้อยเอ่อแสดงเป็นบทละครพระเยซูเนาะ
เฮ้ยแนะนำตัวพร้อมแนะนำตัวพร้อม
นี่น้ำตัวนะซื้อแท้ซื้อไปจังไหนเนาะ
เอ่อข้าน้อยชื่อแก้วเนาะซึ่งรับใช้อยู่ในคริสตจักรนาคำแห่งนี้เนาะ
แม่จะแน่ใจ
ใจเข้าใจ
โอเคเข้าใจละ
ไปอีกไปอีกเนาะไปอีกเนาะอีกล้องกล้อง
กล้องกล้อง
กล้องใส่กล้องกล้องใส่กล้อง
จีดจีด
ดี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 
นี่สัมภาษณ์สัมภาษณ์
เริ่มมาแล้วอ่ะแนะนำตัวหน่อยเนาะเราแสดงเป็นไผเนาะ
อ๋อสบายดีเนาะนี่เองซื้อค่ำเนาะแสดงเป็นตัวร้าย
ตัวร้าย
ตัวร้ายตัวร้ายเนาะที่จะขาพระเยซูคือเป็นฟาริสายเนาะฟาริสายในบทที่จะขาพระเยซู เปรียบเทียบเหมือนเป็นกษัตริย์ผู้ที่สองเนาะสามคนเฮาคืออ่าฟาริสายเนาะในที่นี้ป้าโทเสียงเทไตแบบนี้สัดๆเลยเนาะเอาขามาโหลดขามาโหลด เอาเรื่องนี้ไปฟ้องปิลาตแล้วขามาโหลดไปยังนะอ่าสำหรับมือนี้ก็บายบาย
ขอบใจหลายอ่ะ
อ่ะขอสัมภาษณ์แน่เจคอบแสดงเป็นอย่างในเรื่อง
เด็กน้อย
เฮ้ยแนบกล้องให้หน่อยก็ไม่ได้เป็นเล็กน้อยเห็นอย่างแน่เนาะ
เออกะแล่นไปหาพระเยซูแล้วก็ไปจดทะเบียนกับอย่างทหารแล้วก็ซอกพระเยซู
อ่าน้องเมย์อยากทราบว่าน้องแสดงอย่างในเรื่องนี้เนาะ
แสดงเป็นเด็กน้อยประชาชน
โดยแล้วในเรื่องน้องเมย์เห็นอย่างต่อบอหรือเป็นเด็กน้อยที่ซื้อ
แล่นไปหาพระอาจารย์
อ๋อหาหาพระอาจารย์อ๋อกล้องบ๊ายบาย
แต่ว่าสำหรับหนุ่มลมเชื่อว่าเนาะในงานในค่ำคืนนี้รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่คึกคืนแล้วก็เป็นความอบอุ่นที่มาจากพระเจ้ารู้สึกว่าละครนี้พวกเขาได้ทุ่มเทได้สร้างมาเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่า ความฮักของพระเจ้านี่นะยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นความฮักที่บ่มีเงื่อนไขแล้วก็เป็นความฮักที่ฮู้ได้รู้ว่าเป็นอิสระแท้ๆอีหลี่เลยเนาะเจ้า และข้าพเจ้าเชื่อว่าทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วเจนให้มีความอบอุ่น แล้วก็รู้สึกว่ามีความ รู้ <laughs> ลืมบทลืมบท
แม่แม่
ลืมบท
มาหาบทต่อ Dan Channel
อ่าแล้วก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่มีคนหลายๆคนอยู่ในห้องนี้เนาะเออ
เพิ่นก็ตื่นเต้นหลายเนาะในการแสดงเป็นครั้งแรกแม่นบ่
แม่นแล้วเนาะรู้สึกว่าได้มาแสดงเป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าได้มารับบทที่ว่าท้าทายแบบนี้เนาะรู้มันมีความตื่นเต้นหลายจนแบบว่าเออทำใจทำใจบ่ทึกเลยเนาะแบบตั้งตั้งครับตั้งใจตั้งรับบ่ทึกเลยเนาะเจ้า
โอ้ก็เป็นการที่บรรยายที่ยืดยาวนานเนาะแต่พันปีแล้วเนาะ โอเคเฮาก็จะไปเบิ่งหลายๆรายการต่อเนาะกับคนอื่นที่เฮายังไม่ได้สัมภาษณ์แต่เฮาก็ต้องไปติดตามเบิ่งไปพวกเฮา
ไปไป
ตอนนี้นะทุกคนนะมีบทบาทคนหนึ่งเนาะที่สำคัญที่สุดไม่เลยไม่เลยเอ้ยคนนี้เนาะเสื้อเขียวนี่เนาะถ้าบ่มีเอ้ยนี่กะคือจะบ่มีสมบูรณ์แบบเนาะสบายดีคนแนะนำแน่
อีหยังวะ
เอ้ยมีน้ำชื่อมาจังได
นูรี
อ๋อเอ้ยเฮ็ดบทการแสดงเป็นได้ไดเนาะ
อ่าดีเนาะ
อืมเอ้ยเป็น
ผู้ภาค
อ๋อผู้พากย์
มาแล้ว
ผู้พากย์เสียงหวานๆที่เฮาได้เบิ่งกันนั่นแหละ โอเค <laughs> นูรีตึงตึงตึง เอาเนาะก็มาเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะมรณะ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นเนาะเราจะมาจากลากันเนาะจากที่พวกเราได้ไปสัมภาษณ์แต่ละคนเนาะอันนี้ก็มือกล้องพิเศษของเราแนะนำชื่อเนาะ
อ่าชื่อแซ่ชื่อท้าวพุทธนิกรเนาะชื่อลินแล้วก็ชื่อลัง
เห็นมือกล้องของพวกเราเนาะมื้อนี้เนาะถ้าบ่มีคนนี้เราก็จะบ่มีงานเกิดขึ้นกับคน
SUMBLACK Studio เนาะ
นะ
ถ้าทุกคนได้ติดตามเรามาก่อนเนาะก็จะฮู้ว่าอันนี้คือคนรักของเราเนาะและคนที่สองจะมา feat นำกัน
ฟีดนำกัน
อื้อหือก็อย่าลืมไปกด Subscribe ให้หน่อยเด้อโอ้ยเฮ้ย
กำลังจะปิดแล้วแต่เราก็ยังขาดคนสำคัญบ่ได้พี่สาวนั่นเอง
Hello สบายดี Merry Christmas สุขสันต์วันคริสต์มาสนั่นเองเนาะอันนี้เอ้าไม่อย่างนี้นะไม่ให้ถูกแค่วันนี้
สีเขียวตลกแล้วตลก
โอ้คุณไม้พิเศษเนาะเป็นแปรงถูฟัน เอาใส่ใจสุขภาพของแขวเลยเหือก เอาโบแมนเนาะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง ขอพระเจ้าอวยพรเนาะทุกคนที่ติดตามรับชมและรับฟัง YouTube ของน้องทรายแดเนียลนั่นเองเนาะและอย่าลืมกดไลค์ and กดแชร์
แม่น
และ Subscribe ยูทูบเบอร์ของแดเนียลด้วยเนาะอ่าอยู่ที่ช่อง
Dan
Channel โอเคบ๊ายบาย